สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือเปิดดวงความรักราศีกุมนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสอง วันที่ยึดตามแบบตะวันตกเดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบให้ใต้คลิปนะคะ พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ อื่นๆ อีกมากมายและขอบคุณนะคะที่ Support Channel นี้ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like แชร์และกระดิ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่คนโสดก่อนนะคะ เปิดดวงความรักคนโสดราศีกุมนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสอง ค่ะ คนโสดราศีกุม เอาล่ะ คนโสดออกมาแล้ว เหมือนว่าจะไม่โสดหรือเปล่านะ เหมือนว่าเจอแล้วนะ <laughs> เหมือนเหมือนจะแอบถูกใจแต่ยังไม่แน่ใจหรือเปล่า เอาล่ะ อืม คนโสดผู้อ่านมองดูว่า เหมือนคุณน่าที่จะได้เจอแล้วนะคะ หลังจากที่ยุติความสัมพันธ์ผ่านมาได้ นานแหละ <laughs> โสดนานแหละนะคะ เอาล่ะ ราศีกุมไม่น่าที่จะโสดอีกต่อไป เหมือนว่าจะได้เจอแล้วเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คนคนนี้เรียกได้ว่าตรงสเปค มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ตรงใจคุณ มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่คุณรู้สึกว่าแหมมันใช่ไปหมด แต่ว่า Ten of Swords เนี่ยออกมาบอกว่าจากประสบการณ์เดิม ๆ ที่ผ่านมา นี่ทำให้คุณไม่กล้าฟันธงว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ แต่ The Lover ขึ้นที่ฝั่งเขานะคะ นั่นหมายความว่าเขามี energy ของความเป็น soulmate ของคุณนะ คุณทั้งคู่อาจจะสนิทกันเร็ว หรือว่าตั้งแต่แรกที่เขาเห็นคุณเนี่ยเขารู้สึกชอบคุณมากเลย รู้สึกประทับใจในตัวคุณมาก หรืออาจจะเป็นรักแรกพบได้นะคะ คนคนนี้เนี่ย energy อายุอานามเนี่ยห่างกันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่มีความรักที่มั่นคง แล้วก็อาจจะเป็นคนโสดด้วยนะคะ หมายถึงว่าไม่ได้ผ่านการมีครอบครัวนะคะ เรียกได้ว่าโสดเลย ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเลยนะ เป็นลักษณะแบบนี้ด้วยก็เป็นไปได้ ถ้าท่านใดไม่ได้เจอนะคะ นับจากนี้อีกหนึ่งเดือนขึ้นไปบวกลบมีเกณฑ์ว่าจะได้เจอว่าที่ เป็น Energy the Lover มันคือรักแท้อยู่แล้วนะคะ เป็นอีกส่วนหนึ่งของกันและกันจากพระเจ้าที่ทรงสร้างขึ้นมา และในท้ายที่สุดคุณตามหากันจนเจอนะคะ แต่ว่าประสบการณ์มันทำให้คุณกลัว กลัวผิดหวัง กลัวเสียใจ กลัวจะไปต่อไม่ได้ในความสัมพันธ์ แต่ไฮแฟนออกมาบอกว่าคนคนนี้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาจากพระเจ้า มาจากการที่คุณนะคะ อธิษฐานจิตนะคะ เป็นของขวัญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณจะได้รับเป็นโอกาสครั้งใหม่ในความรักที่คุณคู่ควรนะ Energy ธาตุดินหนักมากนะ แล้วก็เป็นคนที่มีการสื่อสารดี คือถ้าเขาตัดสินใจแล้วว่าถ้าจะคบกับคุณก็คือคุณคนเดียวจริงๆ เป็นความรักที่ซื่อสัตย์ชัดเจนแล้วก็มั่นคงตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ Energy King of Wands นี่ไม่ใช่ว่ามาซี้ซั้วหรือหลอกแหลกเหลวไหล แต่ว่าถ้าเขามั่นใจเมื่อไหร่เนี่ยเรียกได้ว่าเขาก็จะทำความฝันครั้งนี้ให้เป็นจริง Energy ของความจริงแท้แน่นอนนะคะ คือมีความรักอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง และทำให้มันเกิดขึ้นจริง แม้ว่าคุณทั้งคู่จะอยู่ไกลกัน อย่างที่ผู้อ่านบอกอายุห่างกันไม่เยอะหรอกนะคะ แต่ว่าอาจจะมีความต่างกันในเรื่องศาสนาด้วย เรื่องศาสนาก็อาจจะทำให้คุณกังวลได้นะ คุณอาจจะอยู่กับคนที่อยู่ในโซนที่เรียกว่าแถบมุสลิม อิสลาม มันทำให้คุณรู้สึก กังวลมันจะเป็นไปได้ไหม มันจะเปลี่ยนแปลง คุณจะเปลี่ยนได้ไหม หรือว่าจะเป็นยังไง ลองให้เวลาความรักทำงานดูก่อน ถึงเวลาเนี่ย ผู้อ่านมองดูด้วยความที่เขาเป็น King of Wands เขาจะหาทางลงให้คุณได้ ความประนีประนอมสูง อารมณ์อร่วยสูง เขาจะไม่ให้คุณต้องเผชิญกับความอึดอัดใจเพียงลำพังในความสัมพันธ์ครั้งนี้ สามารถมองเห็นอนาคตร่วมกัน แล้วก็ความรักเนี่ยเป็นไปในลักษณะที่ช้าๆแต่มั่นคง step by step แหละ คือถ้าเจอกันเนี่ยกับคนคนนี้ก็อาจจะใช้เวลาเรียนรู้ดูใจกันเป็นปีนะคะ ถึงจะถึงขั้นแต่งงานกันนั่นเอง ถ้าใครยังไม่ได้เจอนะคะ บอกเลยว่าคุณจะได้เจอรักแท้สมใจแหละ หนึ่งเดือนขึ้นไปบวกลบนะ ในช่วงเวลานี้ ถ้ายังไม่ได้เจอสนุกกับงานไปก่อน เพราะเรื่องงานเรื่องเงินของคุณดีมาก เหรียญเต็มมือเลยนะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ มีอะไรอยากที่จะบอกคุณบ้าง ขอให้คุณได้พบเจอเร็วๆนะ เอาล่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกคุณว่านะคะ อะไรก็ตามที่คุณเคยคิดมาแล้ว คิดก่อนหน้านี้ว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ ไม่มีทางเกิดขึ้นจริง แต่ energy ของความสุขความสำเร็จ แล้วก็ได้รับพรทุกสิ่งที่คุณปรารถนามันอยู่ตรงนั้น นั่นหมายความว่าถึงที่ของคุณแหละหัวเราะดังๆได้เลยนะ ถึงที่ของฉันแล้ว ฉันจะไม่โสดอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เรื่องงานเรื่องเงินของคุณดีมากๆ จะได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูดีทีเดียวจากเพื่อนร่วมงานคนรอบข้าง แล้วก็คนในครอบครัวนะคะ จะให้การดูแลคุณเป็นพิเศษ health นะคะ เอจี้ออกมาบอกว่ารักครั้งนี้ที่คุณจะได้เจอมันมันเป็นเรียกได้ว่า เอ่อ good health relationship ไม่ใช่ unhealthy relationship เป็น healthy relationship คือเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกเป็นพิษ ไม่ได้บั่นทอนจิตใจนะ เวลาที่คุณทั้งคู่อยู่ด้วยกันเนี่ย ต่างฝ่ายต่างรู้สึกมีคุณค่าในกันและกัน และเขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีค่าด้วยนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขนะคะ ดีวันดีคืนนะคะ ดีต่อสุขภาพจิต แล้วก็สุขภาพใจ สุขภาพกายด้วยนะคะ Romance Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณ อ่าละ New Love คนคนนี้เป็นรักครั้งใหม่แหละนะคะ เป็นรักครั้งใหม่ ไม่ใช่คนเดิมๆนะคะ คุณอาจจะผ่านประสบการณ์มาเยอะแหละ แต่ในท้ายที่สุดคุณเป็นคนที่เรียกได้ว่าจิตใจเข้มแข็งและอ่อนโยนราศีกุมนะ คุณพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปแล้วก็ให้อภัยกับสิ่งที่ผ่านมา ซึ่งเนี่ยก็คือของขวัญที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้คุณเลย อะไรที่คุณไม่คาดคิด เช่นคุณอาจจะรู้สึกว่าอืมเราก็แค่มีคนรู้ใจก็โอเคแล้ว แต่คุณได้มากกว่านั้น คุณได้รักแท้ของคุณเข้ามาเลยนะ เรียกได้ว่าได้มากกว่าที่คิดไว้ เอาน้ำมันดอกรักผู้อ่านตก <laughs> ยังไงก่อน ยังไงก่อน เราแอบซุ่มไว้ <laughs> ไม่ซุ่มไม่ซุ่ม เป็น good vibration ค่ะนะคะ อ่าเอาล่ะ เรามาต่อกันที่ สถานะไม่ชัดเจนกันบ้างค่ะ คนที่มีคนคุยแล้วก็สถานะไม่ชัดเจน เดี๋ยวเรามาดูกันสิคะว่า เรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะจะเป็นยังไงค่ะ สถานะไม่ชัดเจนราศีกุม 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 คนคุยไม่ชัดเจนนะคะ โอ้ คุณคุยไม่ชัดเจนเหมือนว่า มันติดติดดับดับนะ มามาหายหาย in out on off ตลอดเวลานะ ผู้อ่านมองดูว่าคุณตัดสินใจไม่ไปต่อ คุณไม่ไปต่อ คุณมองหาสิ่งใหม่ๆ เพราะคุณรู้สึกหมดหวังละกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะมันไม่มีวันจะชัดเจน ในความสัมพันธ์มันเป็น third party แน่ๆ ถ้าว่าด้วยเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เขาน่าที่จะมีอะไรปิดบังอำพรางคุณอยู่ด้วยคนคนนี้อาจจะยังไม่โสดหรอก แต่บอกคุณว่าโสด เขาก็เลยยังชัดเจนกับคุณไม่ได้ ก็เป็นไปได้นะ แล้วหรือเขามีตัวเลือกที่โดนใจอยู่นะคะ แต่อยากจะเก็บคุณไว้ เผื่อว่าถ้ามาออกเดทหรือกับคนเนี้ยไม่ get ก็จะได้ดึงคุณมานะคะ เป็น option ซึ่งคุณก็รู้แหละนะคะ คุณไม่ต้องการเป็นตัวเลือก คุณต้องการเป็นฝ่ายเลือก ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ผู้อ่านมองดูว่าเขาพยายามที่จะกลับเข้ามาอีก แต่ในเดือนมิถุนายนคุณจะ ignore และคุณจะ reject reject คืออะไร คัดออก ตัดออกนะ ส่งข้อความมาก็ไม่อ่านนะ ลบการสนทนานั้นทิ้ง คือไม่อ่านเลย ลบธีมสนทนาและลบธีมสนทนาทิ้งไม่อ่านเลย เหมือนกับเป็นการบล็อกแบบให้เกียรติ แต่ว่าในเชิงจิตวิทยาก็ทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันนะคะ แต่ด้วยความที่ตัวเขาเป็น High Priestess ค่ะ เขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขารับมือได้ เขาอยู่เหนือเกม ไม่ว่ายังไงเขาไปต่อได้แน่นอน ความเย็นชาในความสัมพันธ์กับคนคนนี้มีเยอะ สิ่งที่คุณชอบในตัวตนเขาหน้าที่จะเป็นความรู้สึกที่สุขุมลุ่มลึก แต่ในความสุขุมนั้นมันมีความดีฟอยู่ในนี้ ซึ่งคุณไม่รู้ว่าเขาน้ำนิ่งไหลลึกเหลือเกิน เดาใจไม่ถูกแล้วไม่อยากเดาแล้ว โอ้ยฉันไม่ไหวแล้วประมาณนี้นะคะ ก็เลยตัดสินใจปิดจบความไม่ชัดเจนเร็วๆนี้ด้วย บอกเลยว่าเร็วๆนี้หรือเพิ่งจะปิดจบมานะคะ แล้วตัดสินใจ move on ในท้ายที่สุดความรักเดินทางมาหา อัศวินในเกราะส่องแสงประกายกำลังเดินทางมาหาคุณค่ะ คุณจะได้เริ่มต้นกับ New Energy เป็นชาวท่าน้ำกรกฎพิจิกมีนเป็นความรักที่ดี เพราะอะไร เพราะเขานะคะเห็นคุณเป็นที่หนึ่ง เรียกได้ว่าในบรรดาหลายผู้หลายคนที่เขาพบเจอคุณเนี่ยโดดเด่นวิ้งส่องประกายมาเลยนะคะ ดังนั้นไม่ได้ฉันจะต้องฉกฉวยถ้วยใบนี้ไว้ เพราะคุณมีค่าสำหรับอัศวินคนนี้เหลือเกินนะคะ ส่วนคนคนนี้ช่างหลายใจ <laughs> หลายใจเหลือเกินนะเธอนะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมปล่อยให้เขาหอนไปค่ะนะคะ เพราะว่าพอคุณตัดสินใจไม่คุยเขาจะดิ้นอยู่สักพัก แต่เขาจะคีปคามนะ จะบอกว่าโอเคได้ก็ไม่เป็นไร แต่จริงๆแล้วเป็นนะ จริงๆแล้วเป็นนะคะ เขาก็คิดถึงคุณเสียดายที่ออกมาบอกว่าเสียดาย แต่ว่าทำยังไงได้ล่ะ ในเมื่อส่งข้อความแล้วคุณไม่ตอบไม่สนนะคะเขาอาจจะเห็นคุณออนไลน์คุยกับคนใหม่อยู่ด้วย รู้สึกหงุดหงิด รู้สึกเหมือนเสียเชิงไงไม่รู้ แต่ก็ดีแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าคุณก็ต้องตัดสินใจเลือกความสุขความสำเร็จที่กำลังจะเข้ามา คุณตัดสินใจปิดจบคนคนนี้ก่อนหน้านี้หรือเดือนมิถุนายนนี้นะคะ และรับและหลังจากนั้นนะคะ สาม อาทิตย์หรือว่า สาม เดือนบวกลบคุณได้เจอ New Energy แต่ผู้อ่านมองดูว่า Energy ของ Knight of Cups มันมาเร็วเหมือนกัน อาจจะ สาม อาทิตย์ขึ้นไปเนาะ คุณจะได้เริ่มต้นกับรักครั้งใหม่ คุณอาจจะได้เจอเขาทางโซเชียลนะคะ เว็บเดท date site พูดคุยกันผ่านทางโซเชียลเยอะ แล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางมาเจอเจอกันแบบประมาณว่าถ้าเจอนะ พูดคุยกันสัก สาม เดือนบวกลบนะ อาจจะเร็วกว่านั้นเขาเดินทางมาหาคุณเลย มันทำให้คุณรู้สึกฟินเลย รู้สึกว่านี่สิ อันนี้แหละที่ฉันต้องการ ขอให้คุณโชคดีนะ เพราะคนนี้ไม่มีทางจะชัดเจนได้ง่ายๆเลยนะคะ อ้าวแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะบอกคุณเหตุการณ์อาจจะสับกันได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ขอให้คุณเป็นฝ่ายตัดสินใจเลือกจะดีกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาบอกว่าสบาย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  รีแลกซ์ ทำใจให้สบายนะ ตัดได้ก็ตัด เพราะว่าสิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามา เตรียมจะจัดไว้ให้อยู่แล้ว รับไปเถอะนะ อะไรที่มันไม่ใช่ เชื่อไหมต่อให้คุณยื้อไป คุณจะบ่นกับตัวเองว่าคุณเสียดายเวลาอีกอะนะ เอาละค่ะ ขอข้อความจากแองเจิลหน่อย Angel ออกมาบอกคุณว่าแหมนะคะ energy ของคุณนะคะ up level นะคะ upgrade เพราะคุณตัดสินใจเลือกความสุขเพื่อตัวคุณเอง vibration ของคุณมันคือการ up level นะคะ ความคิดของคุณก็คืออ่าเรียกได้ว่าอัปเกรดตามไปด้วย จากที่เมื่อก่อนคุณเป็นฝ่ายไล่ล่าหรือว่าไล่ตามเขา คุณอยู่เรียกได้ว่าอยู่ข้างใต้เขานะ อยู่ใต้ความสัมพันธ์พอคุณตัดสินใจ move on คุณอยู่เหนือเลย คุณขึ้นสูงและบินสูงและในท้ายที่สุดคนที่คู่ควรจริงๆก็เข้ามา Romance Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณ เอาละค่ะ attraction นะคะ คุณจะดึงดูดความรักแบบที่คุณต้องการ เพราะแรงดึงดูดนี่แหละ จึงทำให้สถานการณ์เปลี่ยน คุณต้องการรักที่ชัดเจนถูกไหมแต่คนคนนี้เขาไม่ชัดเจนแล้วไม่ใช่คนที่ใช่ คุณดึงดูดคนที่ใช่เข้ามา แต่ก่อนที่จะได้เจอ มันก็จะต้องปิดจบกับคนที่ไม่ใช่ก่อนนะคะ ตัดสินใจปล่อยมือได้เลย เพราะเขาก็ไม่ได้อยู่ใกล้ตัวใกล้ใจคุณสักเท่าไหร่เลย ทำให้คุณรู้สึก เศร้าไร้ค่า แล้วก็รู้สึกอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างจะเย็นชาด้วยซ้ำ ไม่ใช่ความสัมพันธ์เลย ผู้อ่านอยากจะบอกแบบนั้น คุณไม่ได้อยู่ใน relationship กับเขาเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นไม่ต้องรู้สึกผิด ก้าวต่อไป ไม่ต้องไปเอื้ออาทรกับคนที่เขาไม่ได้ต้องการความเอื้ออาทรจากคุณนะคะ ความรักมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจเลือกเพื่อตัวเองเท่านั้น ผู้อ่านบอกเลยว่าคุณจะต้องตัดสินใจเลือกคู่ของคุณ เอาละค่ะ มาถึง สถานะนะคะที่เป็นประเด็นเนาะ ความรักที่เป็นประเด็นเดี๋ยวเรามาดูหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะ ความรักที่เป็นประเด็นราศีกุม ราศีกุม ความรักที่เป็นประเด็น เปิดดวงความรักที่เป็นประเด็นค่ะ เปิดดวงความรักที่เป็นประเด็นราศีกุม ความรักที่เป็นประเด็นราศีกุม ราศีกุม คู่ที่เป็นประเด็นผู้อ่านมองดูว่าในเวลานี้ คุณโฟกัสไปที่สิ่งที่คุณควรจะทำในชีวิต เพราะคุณมองเห็นความจริงบางอย่างในชีวิตว่าในท้ายที่สุดถ้าประเด็นมันแก้ไม่ได้ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของพระเจ้าไป เพราะมันคงจะทำอะไรไม่ได้ละ และถ้ามีเกณฑ์ว่าจะต้องกลับมาจริงๆเนี่ยก็ขอให้เป็นฝ่ายนู้นเถิดนะที่ คิดได้ระลึกรู้ได้ว่าในความสัมพันธ์เนี่ยมันเกิดประเด็นเพราะใครเพราะเขาเพราะอะไรยังไงนะต้องการที่จะให้เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงถึงเวลานั้นคุณถึงจะพร้อมคุยนะคะ Energy นะห่วงเวลานี้ผู้อ่านมองดูว่าบางท่านอาจจะไปทริปทำบุญอาจจะทำบุญมากขึ้นเพื่อทำให้จิตใจสงบผู้อ่านมองดูว่าเป็นเรื่องที่ดี Energy หลัก Five of Swords คุณน่าที่จะบล็อกหรือว่าไม่คุยกันมาเกินห้าเดือนหรือว่าห้าเดือนบวกลบนะคะแต่ในเวลานี้อย่างที่คุณอธิษฐานไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ทำงานทุกอย่างทำงานหมดนะ Page of Pentacles เขาเริ่มคิดได้แล้วค่ะเริ่มคิดได้แล้วนะคะหลังจากที่ทำตัวเป็นเด็กมานานนะคะทั้งที่เป็นผู้ใหญ่แหละแต่ก็ทำตัวเป็นเด็กเอาแต่ใจกับคุณซะเหลือเกินหรืออาจจะสับกันนะคะ คิดได้แล้วนะคะมองดูโดยรวมแล้วว่าเขาควรจะต้องกลับมาพูดคุยเขาควรจะต้องกลับมานะคะขอโทษหรือว่าเขาควรที่จะต้องกลับมาบอกคุณแล้วว่าเขารู้สึกไม่ดียังไงนะคะกับสิ่งที่เขาเคยปฏิบัติต่อคุณนั่นเองคนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะและคุณทั้งคู่ก็อาจจะเป็น long distance ได้นะคะคุณอาจจะดีลกับชาวต่างชาตินะชาวต่างชาติเนี่ยถ้าคุณดีลกับคนที่อายุเยอะกว่าในเรื่องของฮอร์โมนก็มีส่วนนะ วิท เรียกได้ว่าเดี๋ยววิบเดี๋ยวเหวี่ยงเดี๋ยววีนขึ้นขึ้นลงลงแบบลักษณะมามาหายหายทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยนะคะ Energy ออกมาบอกว่านับจากนี้นะคะการสื่อสารมันน่าที่จะดีขึ้นแต่ตัวคุณอะเป็น Queen of Wands นะคะคุณดูแลตัวคุณเองได้ดีมาก Take care ดูแลตัวคุณเองได้ดีมากคุณเปลี่ยนไปในมิถุนายนนี้คุณจะหันเหความสนใจมาที่ตัวคุณเองเยอะขึ้นและทำให้คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินและคุณก็จะดูโดดเด่นมากในช่วงเดือนมิถุนายนดูสวยดูหล่อดูมีเสน่ห์มันดูแพรวๆไปหมดเขาเห็นสิ่งต่างๆตรงนั้นน่ะเขาอาจจะรู้ข่าวของคุณด้วยแหละนะคะ ก็เลยยิ่งทำให้รู้สึกเสียดายรู้สึกผิดนะคะเต็มไปด้วยความรู้สึกเสียดายรู้สึกผิดเสียใจอยากจะกลับมาอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิตเหมือนเดิมนะคะ Power of Couple หรือการให้โอกาส มันขึ้นอยู่กับตัวคุณขึ้นอยู่กับ Hierophant ค่ะนะคะเพราะ Energy เนี้ยออกมาบอกว่ามีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีใครบางคนเข้ามาในช่วงเวลาที่ห่างหายกันไป และคนคนนี้ทำให้คุณรู้สึกดีนะคะมีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะต้องตัดสินใจพิจารณาถึงสองคนสอง vibration เนาะ Energy <coughs> ขออภัยค่ะ ผู้อ่านขอจิบชาก่อนนะ โอเค Energy ของ คนคนนี้ที่จะกลับมาขอโอกาสแล้วก็ Energy ของ New Vibration ก็มีคุณจะได้เจอคนที่ศีลเสมอกันนะหมายถึง ในช่วงที่คุณห่างจากเขาเนี่ยคุณไปทริปทำบุญคุณอาจจะไปเจอคนที่ มีเหตุมีผลให้คำแนะนำให้คำปรึกษาในเรื่องชีวิตในเรื่องการงานมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกคลิก แต่บังเอิญว่าคนคนนี้ก็มีความรู้สึกแต่เก่าก่อนอยู่นะคะ ก็อยู่ในช่วงเวลาของการตัดสินใจเลือกนะ ตัดสินใจเลือกได้ยังไงง่ายๆเลย ใครทรงพลังในการที่พยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ work มากกว่าคนนั้นชนะ มันจะเป็นแบบนี้เลย เพราะ Energy Hierophant เป็นแบบนี้ ตัดสินจากการกระทำเท่านั้น ดังนั้นขอให้คุณโชคดีและเลือกคนที่ดีต่อใจ ดีต่อตัวคุณ ดีต่อความรู้สึก และเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ เอาล่ะ ขอข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ไหนดูซิ Clear your energy ค่ะ เดือนมิถุนายนจะเป็นเดือนที่คุณได้ไปท่องเที่ยวนะ อย่างที่ผู้อ่านบอกอาจจะมีทริปเดินทางทำบุญเจ็ดวัด มีทริปไปไหว้นะคะ เทวาลัยต่างๆนะ ศาลองค์พระพิฆเนศต่างๆนานาแหละ มีเกณฑ์ว่าคุณอยากจะไปอยากจะทำตรงนี้มาก มันเหมือนเป็นการ clear energy clear vibration แล้วมันก็ยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาให้คุณจริงๆด้วยในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยลาภยศทางด้านการงานการเงินก็ดีด้วยนะคะ หมายถึงมันจะต่อยอดจากเดือนที่แล้วมานะคะทำให้งานเงินมันลื่นไหลดีนะ อืม Angel Whisper นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะนะคะ เทวดาที่คอยคุ้มครองตัวคุณอยู่นะคะ อยู่เคียงข้างคุณเสมอ คุณจะมีเซนส์ คุณจะมีลางสังหรณ์บางอย่างที่รู้ว่าจะต้องทำอะไร และไม่ทำอะไร และอะไรจะเกิดอะไรไม่เกิดนะ เช่นคุณอาจจะรู้สึกว่าเดี๋ยวสักพักเขาต้องส่งข้อความมาส่งมาจริงๆนะ เช่นมีความคุณมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวสักพักเขาจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้และเป็นจริงๆ ดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่คุณได้รับอ่ะมันเหมือนเป็นไกด์ไลน์คุณได้ตัดสินใจเลือกได้ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ จะเริ่มต้นกับคนใหม่ดี หรือให้โอกาสคนนี้ดีนะคะ Romance Angel มีอะไรอยากจะบอกคุณ เอาล่ะ True Love ในท้ายที่สุดคุณมองหารักแท้นะคะ อย่าลืมว่าคุณมองหารักแท้ คนที่เข้ามาจะต้องจริงแท้แน่นอนกับคุณเท่านั้น นี่จะเป็นหนึ่งในการตัดสินใจเลือก แล้วคุณก็จะได้เจอรักแท้ด้วย อย่างที่ผู้อ่านบอกคุณมีเกณฑ์ได้เจอคนที่มีเคมีตรงกันสุดๆเลยนะคะ ดังนั้นเปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองด้วยสำหรับคู่ที่เป็นประเด็นนะนะคะ เอาละมาถึง คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นกันบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะ ขอทราบ energy ความรักคนมีคู่หน่อย เปิดดวงความรักคนมีคู่ ราศีกุมภ์ประจำเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เอาละคุณมีคู่ มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากคู่ของคุณด้วยนะ คู่ของคุณจะเดินทางมาอยู่กับคุณถ้าอยู่ไกลกัน คุณอธิษฐานอะไรไว้ คุณจะได้แล้วล่ะนะ อืม คนมีคู่นะไม่ต้องกังวลเลยนะ Energy ออกมาบอกว่าความกังวลใจค่อนข้างมีเยอะนะคะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอนาคตเป็นคุณเป็นคนที่หรือไม่ก็คู่ของคุณเป็นคนที่แคร์เรื่องอนาคตค่อนข้างเยอะ เราหยุดกันไปตรงนี้ก่อน เรามาดูกันที่ Energy หลักนะคะ ถ้าคู่ไหนอยู่ไกลกันเดือนมิถุนายนได้ข่าวคราวแล้วนะว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณเร็วขึ้น หรือว่ามาใช้เวลาร่วมกันกับคุณ มาพาคุณไปเที่ยว มารับตัวคุณไปเที่ยว หรือว่ามารับคุณเดินทางไปประเทศของเขานะคะ แล้วก็เคยพูดอะไรไว้เกี่ยวกับเรื่องอนาคต คนคนนี้จะเริ่มลงมือทำนะคะ คุณจะได้รับ offer ได้รับความช่วยเหลือนะคะ คุณอาจจะมีความกังวลเรื่องเงินอยู่ คู่ของคุณอาจจะให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินด้วย อาจจะเป็นในลักษณะที่เรียกว่า ในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกังวลเยอะนะคะ ถ้าคุณได้เปิดใจพูดคุยเนี่ยเขาก็จะให้ความช่วยเหลือดดูแลคุณทางด้านนี้ด้วย หรือว่าให้มากกว่าเดิม คุณผู้ชายคุณก็อาจจะได้คุณผู้หญิงของคุณนะคะ แฟนของคุณอ่ะก็อาจจะ support คุณหรือว่าลงมือลงแรงช่วยงานคุณให้ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ Magician อะไรที่คาดหวังไว้บ้างล่ะนะคะ คุณคาดหวังที่จะได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันกับคู่ของคุณเยอะๆ หรือว่าอาจจะมีการคาดหวังนะคะ ว่า ถ้าได้อยู่ด้วยกันนะคะ ถ้าได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ย คุณก็อยากจะมีชีวิตที่มันสุขสบายมากยิ่งขึ้น คือไม่จำเป็นต้องกังวล แต่ว่ามันจะมาถึงตรงนั้นหรือยังล่ะ The Moon ออกมานะคะ ทิ้งติ่งอยู่ตลอด มันเริ่มมีวี่แววแล้วล่ะนะคะ จากที่ตอนแรกแค่อาจจะเริ่มเริ่มคุยเรื่องอนาคตนะ จาก Page of Cup ตอนนี้กลายมาเป็น King of Cup แล้วนะคะ คู่ของคุณวางแผนนะคะ วางแผนทางการเงิน วางแผนทางการใช้ชีวิต เพื่อที่จะเตรียมเอาไว้นะคะสำหรับอนาคตข้างหน้า เห็นไหมคะว่าเขาคิดถึงอนาคตข้างหน้า เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอยู่เสมอ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนไม่ค่อยพูดเท่านั้นเอง เอจี้ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเขาจะไม่ค่อยพูดหรอกถ้าเขาไม่มั่นใจ แต่เนี่ยเดือนนี้น่าจะมั่นใจและเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ น่าที่จะคุยกันแล้วว่าโอเค ถ้าตัดสินใจจะอยู่ด้วยกันเขาจะ support คุณด้านไหนบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ คุณผู้ชายก็เหมือนกันนะคะ คุณผู้หญิงเขาก็อาจจะ support ช่วยเหลือคุณในเรื่องการงานนะคะ เอ่อ เรื่องถิ่นฐานมองดูไม่เป็นปัญหานะคะ คุณไม่ได้อยู่ไกลขนาดนั้น หรือว่าไม่ได้กังวลเรื่องถิ่นฐานขนาดนั้น คุณน่าจะกังวลเรื่องครอบครัวเรื่องการเริ่มต้นชีวิตใหม่ว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าคุณไม่ได้ทำงานนะคะ มันจะเป็นยังไงถ้าอยู่กับเขา เนี่ย energy ออกมาบอกว่าเขาจะ support คุณนะคะ จะดูแลคุณเป็นอย่างดี แต่สำคัญหลักๆแล้วก็คือเดือนมิถุนายนจะมีการคุยกันวางแผนแล้วว่า support ยังไงดูแลยังไงช่วยเหลือยังไง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่คุณนะคะคาดหวังนะคะเพราะตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่จะต้องคิดเกี่ยวกับครอบครัวเยอะแยะมากมายนะ ดังนั้น ถ้าคุณจะต้องสละโลกของคุณแล้วไปอยู่กับเขาเป็นโลกเดียวกันเนี่ยนะคะ เขาก็จะต้องทำให้ทุกอย่างมันลงตัวนะในเรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องของความรู้สึกอะไรใดๆก็ตามที่คุณคาดหวังจากคู่ของคุณนะคะ คุณได้รับแน่ๆนะคะ หรือแม้แต่คุณมีความรู้สึกว่าอยากจะแต่งงานเร็วกว่านี้สักนิด คุณก็สามารถคุยกับเขาได้นะคะ เพราะคู่ของคุณเขาเป็นสาย support อยู่แล้ว Energy ของ King of Cup เนี่ยสาย support อยู่แล้วไม่พูดไม่บ่นหรอกเดี๋ยวทำให้นะคะ แต่ว่า Energy การแต่งงานผู้อ่านมองดูว่าต้องรออีก สี่ เดือนขึ้นไป ถึงจะมีเกณฑ์การคุยตรงนั้น แต่ว่าอะไรที่คุณคาดหวังให้คู่คุณช่วย หรือคาดหวังจากคู่ของคุณเดือนนี้ได้ คุณจะได้รับของขวัญของฝากเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด เขาอาจจะส่งหรือว่าซื้อของขวัญมาให้เนาะน้ำหอมเสื้อผ้านู่นนี่หรือว่าพาคุณไปช้อปปิ้งก็ถือว่าเป็นเดือนที่คุณ happy จริงๆนะจ๊ะ <laughs> นะ happy มีความสุขแหละนะสำหรับคนมีคู่ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องคำพูดอะไรใดๆเลยผู้ดีลกับคนที่ใจเย็นมากๆคนนี้อาจจะเป็นคนโสดหรืออาจจะสลับกันไม่ได้ผ่านการมีครอบครัว หรือถ้ามีครอบครัวเนี่ยคาดว่าลูกเต้าเขาน่าจะรับผิดชอบตัวเองได้ หรือเขามีเงินมากพอที่จะดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีนะ เอาละสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะบอกคุณ ไหนดูซิเอาละความกล้าหาญนะคะ มันจะต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แต่ยังไม่ถึงตอนนี้หรอกนะ อีกสี่เดือนข้างหน้านะคะ คุณอาจจะต้องใช้ความกล้าหาญหรือคุณถ้าคุณเกรงใจคู่ของคุณในการที่จะขอความช่วยเหลือ คุณอาจจะต้องรวบรวมความกล้าในการพูดคุย ก็ให้มองเป็นเรื่องธรรมชาติ มองเป็นเรื่องที่เราพิสูจน์ใจได้ว่าโอเค ในช่วงที่เรามีปัญหาเนี่ยคู่เราเนี่ยเขา support เรายังไงบ้างเขาไม่ได้เห็นแก่ตัวใช่ไหม เขาพร้อมที่จะดูแลเราจริงๆได้ไหม ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงเราสามารถวัดใจกันตรงนี้ได้ คุณผู้ชายก็จะวัดใจคุณผู้หญิงได้เวลาที่คุณไม่มี เพราะเขาจะอยู่เคียงข้างคุณหรือเปล่าล่ะ ถ้าคุณไม่มี คุณผู้หญิงก็จะวัดใจคุณผู้ชายได้ว่าเวลาที่คุณแย่เขาช่วยเหลือคุณไหม สักบาทสักสลึงเนี่ยช่วยไหมนะคะ ดูความ kindness ตรงนี้เพื่อเป็นการตัดสินคู่ของคุณได้ แต่ดูโดยรวมแล้วอ่ะ เขาก็พร้อมอ่ะมาเต็มอ่ะนะคะ ข้อความจาก Angel นิดนึงนะ Success ในท้ายที่สุดอะไรที่คุณคาดหวังจะประสบความสำเร็จในเดือนนี้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องคู่ของคุณนั่นแหละบอกเลยว่า คุณน่าจะเห็นความจริงเห็นความดีของเขาอีกขั้นหนึ่งจนทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันเลือกคนไม่ผิดเลยอะหรือว่าแผนอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็จะประสบความสำเร็จแต่อย่างที่วานบอกแหละสี่เดือนนะสี่เดือนขึ้นไปจะดีกว่านะ ในเรื่องของการแต่งงานนะคะ This could be the one คุณทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างรู้ว่าเป็นคนที่ใช่ของกันนะคะ เป็นคนเป็นคนที่ใช่ของหัวใจนี่นะคะ มีเกณฑ์การวางแผนเรื่องการมีบุตรด้วย แต่ในความสัมพันธ์ของคุณนะถามว่าทำไมมันถึงดีล่ะ มันดีเพราะว่าคุณเป็นทุกอย่างของกันและกันเนาะ เป็นทั้ง partner เป็นทั้ง family นะคะ เป็นทั้งว่าที่นะคะสามีภรรยา เป็นทั้งคู่รักคู่เพื่อน บอกเลยว่าผู้อ่านรอข่าวดีนะ แจกการ์ดเมื่อไหร่อ่ะส่งส่งไลน์มาไลน์อยู่ข้างใต้ลิงก์ส่งไลน์มาบอกแอดมินด้วย หลายท่านก็ส่งงานและขอให้ราศีกุมภ์นะคะ ส่งงานให้ผู้อ่านด้วย ถ้ามีข่าวดีนะคะ เอาละค่ะ เป็นกำลังใจให้นะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ